เสียเว
คนที่ตบมือดีใจไปแต่คนนั่งข้างมึงลองขี้กู
กลับไปโดนตบ จะโดนทำเสื้อไง
พี่ต้องมีเพลงอะไรมาฝากพวกเราบ้างไหม
จริงๆแล้วเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแต่รักหมดใจ เป็นครั้งที่สองที่มาที่นี่นะครับคิดว่าอาจจะมีปล้ำแรงอันนี้ปล้ำแรงกว่า
ไม่ซีเรียสกันพี่
จริงๆนะเหมือนน้องแป้งนะเหมือนดาเฮโรอีนเนาะ หรือดาคาเฟอีนดี
แล้วแต่พี่ค่ะ
น้องครับพี่วิ่งมาเขาเหงื่อขนาดเนี้ย ใต้ท้องด้วยโถน่าสงสาร
หนูไม่ได้ท้องค่ะแต่หนูไม่ได้ขี้
พี่มียานะเอ็นท่อนคารูตาเหลือก มันคารูกูตาลอย
คุณพี่ครับ
พี่จบแพทย์มา
ยาสองอันนั้นเอาไว้เก็บไปใช้พี่เองนะคะ
พี่ช่วงนี้ใช้ยาไม่ได้ใช้แต่ขวดเบียร์ ขอโทษนะขอยืมขวดเบียร์แป๊บ
วิ เด็กๆอยู่เยอะนะคะ
อันนี้เป็นการอันนี้ไม่ได้สอนให้กินเบียร์นะฮะ
พี่ตุ้มคะ
อายุ18หลับตานะคะข้างเดียวพออีกข้างหนึ่งเอาไว้ดูว่าควรจะทำยังไง
อายุ7 ขวบต้องดูใช่ไหมคะ
ถั่วต้มที่ไม่เป็นขวดนมจริงๆแล้วนะครับผู้หญิงหลายท่านที่ดื่มเบียร์นะครับคนไทยต้องเรียบร้อยหน่อยนะฮะผู้ชายยกอย่างนี้ได้นะครับมันจะดูโอเคผู้ชายผู้หญิงต้องทำเวลาทานเบียร์เนี่ยหรือทานอะไรที่เป็นน้ำขวดๆอย่ายกดื่มแบบนี้นะครับไม่สุภาพเป็นผู้หญิงต้อง
พี่
แล้วพี่ต้องกินแบบไหนครับเดี๋ยวก่อน
ไอ้ที่พี่ทำอ่ะโคตรทุเรศ
พี่ต้องแบบไหนฮะ
เอาเหรอ
โคตรหยาบคายนะ
พี่คิด
พี่ต้องแบบไหนฮะ
ว่ามันสุภาพไงก็คือแบบยกนี้มันดูแบบ มันดูไม่งามอ่ะ
พี่ต้องเอาใหม่ฮะเมื่อกี้ขึ้น
ทำอย่างนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วเป็นน้ำจะขึ้นมายังไงพี่
ฮะ ป้าที่เธอทำมันก็ขึ้นไปเองอ่ะ
เอาเหรอ ไม่เชื่อไอ้ตัวไม่เชื่อไอ้ตัวไม่เชื่อพี่
ไปลงมาเลย
วันนี้ขอมาเปียร์แชร์กับมือดูดเอ้ยมือเป่าน่ะนี่มือดูด
เฮ้ย
ตัว
ลงมา
ตัวแทนไหมตัว
ลูกหลานคะลูกหลานของประชาชนชาวไทยคะใครที่มีลูกมีหลานมาด้วยนะคะกรุณาใส่ earplug นะคะ
เดี๋ยวก่อน
earplug earplug นะไม่ใช่หมาปลั๊กนะคะ
เฮ้ย อุ้ย โอ้แค่จับแค่นี้ใจสั่น
มันสู้นะพี่เห็นอย่างนั้นนะ
เป่ามาเหนื่อยไหมคะ
เอาพี่ตุ้มท้องเหมือนกันเลยเนี่ย
มาหาพ่อเด็กกับหัวหิน
หายแล้วหายแล้ว
อยากร้องเพลงหนึ่งเพลงเก่ามากแล้วแต่ชอบที่มันมีเครื่องดูดเครื่องเป่าด้วย
ตัว featuring พี่ตุ้มไป ตัวกับตุ้มเนี่ย
เพลงอะไรคะ
ชื่อมาร้องว่าวอนเอือมองฉันตอนอูทำอย่างนี้เนยน่ารักจังเลยอะ
นี่
คุณพี่ที่ตบมือเดี๋ยวก่อนพี่ต้นเบลพี่ตุ้มคะพี่ที่ตบมือเป็นคนแรกกรุณามาออกเอามากับแฟนเนี่ย
ไปเลยครับพี่ผมมีท้าใหม่มาฝาก
มาจากจันทบุรีมีท่าใหม่นะ
เอามา
โอเคครับ
เพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้ละ
ทนได้ทุกทนได้ทนไป
อุ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วอมได้อมไป
พี่คะ เด็กเยอะค่ะเด็กเยอะค่ะ
เด็กเยอะเด็กไหนเด็กอุ้ยนี่
ลูกหลานเยอะค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เด็กนะ20 กว่าแล้วแต่แคะ ที่บ้านทำธุรกิจขนมครก ไม่ใช่เหรอ
อย่าฟังลูกอย่าฟังลูก
โอเคครับฟังเพลงดีกว่า
พรุ่งนี้ไม่ต้องยกมือไหว้นะลูก
ช่วยร้องด้วยนะไม่ได้ร้องนานแล้ว เป็นฝรั่งไงจับมือ ยังอายอยู่เลยนะเนี่ย พยายามพูดให้ตัวเองไม่อายอ่ะ
ขนาดคนอย่างพี่ยังอายแล้วอ่ะ
อินโทรไปสัก2 วันนะจะคอยร้อง
โอ้
อย่ามองฉันตอน ร้องไห้ กลัวน้ำตาจะทำให้เธอเศร้าใจ เตรียม เก็บใจของเธอ ไว้ให้เธอเอากลับไปให้คนที่เขาต้องการ ครอบครองใจเธอ ถึงใจ ลืมฉันเลย ไม่เป็นไร ใจฉันนั้นเคยช้ำมาก่อน เคยปวดรวดร้าวกว่านี้
เคย
เมื่อใจฉันมันทนได้
เมื่อใจ
ทนไป
น้องแมนเป็นเรเก้ ฉันจะยิ้มทั้งน้ำตา
จะได้ไม่เบื่อเนาะ
ให้เธอเข้าใจว่าทนไว้ ให้เธอรู้สึกดี
เจ้าบ้านเขาแรงมาก
ไม่มี
เจ้าที่แรงมาก
ใจ จากเธอไป ให้เธอเข้าใจ
ให้เธอสุขใจก็พอ
One, two, three.
รอ ไม่นานจะคงหายเจ็บ ให้เธอชิน
กับการที่ไม่มีใคร
กับการที่ ไม่มีใคร ก็คนอย่างฉัน
ฉัน
อมได้
ทนได้
อมไป
ทนไปค่ะ
Sorry I'm sorry
Sorry, don't be so swallow anyone. ตัวเสร็จแน่ตัว
วันนี้ทำผมสีใหม่มาให้เข้ากับรองเท้า
One, two, three.
ฉันจะยิ้มทั้งน้ำตา ให้เธอเข้าใจว่าทนไหว ให้เธอ รู้สึกดี ไม่มีร้อนใจ จากกันไป ให้เธอสุขใจก็พอ รอ
ไม่นานฉันคง
ไม่นานฉันคง หายเจ็บ
หาย คงจะชินกับการ
คงจะชินกับการที่ไม่มีใคร
ใคร
ก็คนอย่างฉันทนได้ ทนไป เสียงแหบไปหน่อยทำธุระกับทัวร์ในรถมาตลอดทางเลย ขอบคุณครับ
แป้งบอกพี่ตุ้มกงกงว่า
กงว่า
แป้งอยากจะดูโอกับพี่ตุ้ม
ได้ดูโอพี่ไม่ชอบพี่ชอบดูเล็ก
ดูโอ
ดูเล็กจะชอบกว่า
หมายความว่าอยากร้องเพลงคู่กับพี่
ขอเป็นหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือได้ไหมมัน new release
ได้ คุณที่รักอยากฟังเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือไหม
ไม่เอาเราไม่ได้เราไม่ได้
เพลงอะไรคะ
เราไม่เป็นบ้านอยู่สมุทรสาครเฉยๆ เกิดทันเหรอ
งานย่าผมเล่นโปรแชร์ครับ
อะไรนะ ไม่เอาเพลงอื่นนะมีเพลงอื่นไหม
เดี๋ยวใจเย็นนะตัว พี่ตุ้มอยากจะร้องเพลงอะไรคะ
ถามคนฟังดีกว่า
เพลงคู่สำหรับเราสองคน
นกเขาคู่รักไหมพี่ชอบนกเขา
คุณรัก อยาก แล้วทำไมมันไม่มีนกเราบ้าง
นกเราไม่มีหรอกไปหานกที่อื่นดีกว่านกเขา
อ่ะนกเขาคูรักน้องตัวพี่ต้น สมาธิต้องมีค่ะสติต้องบังเกิด ฮิปฮิป
ไม่ใช่หมา
ชิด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 
ม็อบ ไม่ใช่ละ ใครมาดูที่นี่ครั้งแรกบ้างครับยกมือนิดนึง
ขอเสียงดีกว่า
ครั้งแรกเจ็บนิดนึงนะครับครั้งต่อไป ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
เอาเหรอ
เอาใหม่นะใครมาดูพวกเราครั้งแรกขอเสียงด้วยค่ะ ใครมาดูหลายครั้งแล้วขอเสียงด้วยค่ะ
ใครจะไม่มาดูอีกขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ลั่นกว่าเลย เออละไม่มาดูอีกวันนี้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ใช่ ต่อไปไม่เก็บบัตรค่าเข้าแล้วเก็บค่าออก
มีเหตุผล
ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่หัวค่ำมุกนี้ถือว่ามันเจิดที่สุด
ซื้อ
จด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 
จด
จดสักเลยสัก
พี่ต้นมีสาระวันนี้นี่เองแต่ไม่เก็บค่าเข้าและเก็บค่าออก คิดได้ไงวะ
ถ้าเกิดมันเข้าเข้าออกออกล่ะ
ก็เสียอะไรดอก
พี่ตุ้มเสียเยอะสุดอะ
วายจะดีเหรอ
No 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 no
โหสูงขนาดนั้นว่าไปอยู่บนยอดเขาแล้วกันนกเขาเลย
นกเขาคู่รัก
อาจจะพูดไม่เพราะหน่อยนะครับเพราะที่บ้านพ่อแม่ไม่สั่งสอนครับ ใครขึ้นก่อนนะจำไม่ได้นะ ผู้ชายเหรอ
ไม่รู้พี่
ตัวแต่ผู้ชายขึ้นว่ะ
โน่นนกเขากู จุก จุกรูเสียงมันดังกูหากูโอ้สูงที่เป็นแล้วพี่
นั่นแหละโกงคอจริงๆไง
มันต้องลุกขึ้นยืนพี่
ไม่จริงๆแล้วต้องเป็นแบบนูนนกเขากูจุก จุกรูนกมันเฝ้ากูหาคู่มัน
ท้องของคอทำเสียงหวานจึงน่ารำคาญนกอะไรใหญ่นั้น
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก
ช้าๆแม่
เจ้าใหญ่โอ้จำไม่ได้แล้วล่ะนกเขาตายไปแล้ว
จริงๆแล้วพี่ตุ้มต้องร้องก่อนไอ้พี่ตุ้มต้องร้องทีหลังให้เป็นร้องผู้ชายไม่ใช่
เอาเหรอ
เอาไปนิดเดียวพี่ ขออีกทีเดียว
โอเคครับอันนี้ซ้อมใหญ่นะฮะซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขาลูตัน น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านจะละมอง
พอ จะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านคงเต็มใจอยากให้เราสบมอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพอง
โทษอย่าลองว่าท่านจะเลี้ยงมองดูเรา
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่อาย
ฉันไม่มองน้องอ่ะที่ไหนเนี่ย
อายแก่ใจยังน่าคอยจ้องเมฆบังคับ
เมฆประทับดับแล้วดวงดารามาห้อมหน่อยควันตาคิดชวนเลี้ยวมอง
โอ้โห หูแทบแตก
ตื่นกันทั้งหัวหิน ตื่นกันทั้งแผ่นดิน
ตื่นกันไฮแอดเนี่ย ตกระเบียงเลยนะไฮแอดเมื่อกี้
ร้องขนาดนี้นะ
อุ้ยวาย
ผู้ชายมาคนเดียวไม่ได้มาเป็นโขลง เราไม่ต้องดังขนาดนี้ก็ได้
อุ้ยวายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านเลี้ยวมองดูเรา ยุคนั้นเกิดไม่ทันสุนทราภรณ์ยังอย่างนี้อยู่เลย
โอ้นวลละออน้องจะเนียบอายไปทำไม
นี่ของกูตอนนี้ของกู
หัน เอาพี่
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาก็รู้ทันน้องอายพระจันทร์ที่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้ท่านทรงบอก
นึกเอาแต่ใจตามลำพอง
ก็ อย่าลอง
อย่าลองที่ท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
จันไม่มองจันไม่มอง
ฉันไม่มองมันก็ไม่ให้
จันไม่มองต้องไงเลย
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
เห็นเมฆมากั้นแล้วดวงดาลายห้อง
ตัวท่านเลี้ยวมอง
นึกดึกลองแต่ใจตามลำบอง
สลับกันเองนะครับว่าท่อนไหน
อย่าลอง
ท่านเลี้ยวมองดูเรา
เลี้ยว พวกเรามาพูดให้พี่ตุ้มด้วยกัน มา
เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีอยากมีนมกับ ต้องไปยันฮี
ขอบคุณมากค่ะ ฉัน
Thank you very good Thank you very well.
เด็กฟังเยอะ
แต่เขาจำไปมั่งนะฮะพี่